รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ทูไนท์โชว์ ครับ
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 ในค่ำคืนนี้เรา
โอ้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อทางด้านนี้
ไม่ไม่มันจะหลงแสงนิดนึงนะแสงเยอะ
ไปที่แสงเข้าตา
โอ้โหมันปุ๊บปั๊บ
มาก
โอ้โห
ปุ๊บปั๊บ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอ้แต่ชอบมากเลยนะท่านผู้ชมผมไปซื้อเครื่องทำแสงอันนี้มานะฮะ
ครับ ครับ
ก็ทั้งหมดเจ็ดล้านสามแสน
โอ้
อ่า
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดเจ็ดล้านสาม
อ่ะครับมันแพงเหรอนะจ๊ะเหรอฮะ
เอาก็คุณเนี่ยเป็นบริษัทคุณเอามาขายอ่ะ
เออ
ก็บริษัทคุณบอกเจ็ดล้านสามแสนนะเท่าไหร่
อ๋อจริงๆแล้วมันสิบเอ็ดกว่านะครับผมแต่ลดให้แล้ว
อ๋อนี่ลดแล้ว
ลดให้แล้ว
ลดแล้วนะครับ
สร้างสีสันคืนความสุขมาก
ลดแล้ว
ใช่แล้วบริษัทเขานะครับเวลาขายของอะไรทีไรกับผมเนี่ยผมก็ไปเช็คราคาเขาบอกไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็คเขาเช็คให้แล้ว
ขึ้นนะ ทำไม ครบ ครับ ทำไมครับ อ๋อเช็คว่า
อ๋อ
เออก็เลย
อ๋อ
ไม่มี
สบายใจ
เราไม่ต้องไปดูอะไรได้เลย
สบายใจ
อ่าผมไม่ต้องไปดู
ไว้ใจหนูปะล่ะ
ไว้ใจ
ไว้ใจ
นี่ไงจบ
เออที่จบคือไม่ใช่เขาฮะพวกพวกเราจะจบ
ครับ ไม่ใช่ครับผมอะผมว่าจะจบชีวิตนะนะฮะ
อ่ะ
วันนี้เรามีเรื่องราวต่างๆมากมายหลายหลากให้ได้ชมกันในรายการของเราเริ่มต้นจากเราจะไปเที่ยวเมืองนอกกันแน่นอนใน
ครับ
ครับ
Amazing ต่างแดน
ครับในสัปดาห์นี้นะครับเราเดินทางไปที่กรุงเอเธนส์ประเทศอะไรครับ
กรี๊
เอเทนกรีดครับ
อา
กรีดไหนก่รีดยังไง
ไม่ใช่ประเทศนี้มันต้องกรี๊ด
ประเทศนี้นะครับมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มีเรื่อง
อ๋อ
โหเยอะ
ราวโบราณสถานค่อนข้างเยอะแต่บางอย่างโบราณสถานของเขาก็เรียกว่าไล่ยาวจนถึงปัจจุบัน
ครับ
ครับ
อย่างเช่นกำเนิดของกีฬาโอลิมปิก
นี่
ก็ที่นี่เลย
อ่า วันนี้เราไปเปิดนะฮะสนามกีฬากีฬาโอลิมปิกตั้งแต่ยุคโบราณแรกๆเลยเป็นหินเลยจนถึงยุคปัจจุบันนะครับที่เรียกว่ายังคงสมบูรณ์แบบทั้งหมดรวมถึงอาหารกรีกนะครับที่หลายๆท่านอาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างวันนี้คุณได้รู้จักแน่นอนคุณโก้ครับ
ครับ นี่ อืม ได้ทานกันอย่างอร่อยอร่อยแน่นอน
ครับ ต้องกินต้องกิน
เดี๋ยวเราใช้คำว่าอร่อยอร่อย
อ่า เอออร่อยอร่อย confirm
เฮ้ยหายากหายาก
มาจากยุโรปจงไว้ใจ
อ๋อ
ใช่และแน่นอนครับในช่วงทอล์กโชว์ของผมวันนี้ใครก็ตามที่เป็นแฟนละครเย็นของช่องสามคู่ปรับสลับร่าง
ครับ
ครับ
โอ้โหต้องชื่นชมน้องเต๋าก่อนเลย
ครับ
น้องเต๋านี่เล่นจนผมนึกว่าน้องเต๋าเนี่ยแน่ๆเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับพี่มันเป็น
ฮะ
เป็นบทบาทบทบาท
acting ตอนสลับร่างแล้ว
บทบาทอะไรผมก็ถามก่อนที่ออกทอล์กโชว์ก็ถามเต๋าเต๋า
ครับ
อาถามจริงนะเต๋าเต๋าอะหรือเปล่าเขาบอก
เต่าใช่ใช่ไหม
เออไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมผู้ชายแน่นอน
อืม
แต่ผมเรียนรู้ทั้งหมดจากการเล่นจากพี่แพท
อ๋อ
เออ
อืม
ผมปรากฏว่าแพทเป็นโค้ช acting ให้เป็นโค้ชบอกว่าเอ้ยต้องเล่นอย่างนี้แต่ไม่ได้มาคู่เดียววันนี้
ครับ อ่ะ แน่นอนมีนะครับบอยโชคชัยด้วยและยังมีน้องหลับปุ๋ยพิมรตา
นี่
มีน้องเจสนะครับเจสสิก้านะครับแล้วก็น้องปาล์มสุภชัยครับ
ครับ อ่า
เเรียกว่ามากันหมดเลยสนุกสนานขนาดไหนเบื้องหลังกองจะเป็นยังไงแพทณปภาแสบแค่ไหนโอ้โห
ครับ ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าเป็นพี่ใหญ่เลยเป็นหลักเลย
เออเออ เออ
ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้มีมีองค์ครับ
มีองค์
มีองค์ครับแกนั่งอยู่ในกองเฉยครับ
เหรอฮะ
มา
โอ้โห
ยิ่งนานวันขึ้นองค์ยิ่งลงมากขึ้น
ยิ่งลงมากขึ้นครับแสบจริงๆแต่ว่าขนาดไหนอย่างไรสนุกสนานแน่นอนอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เอเธนนะครับถือว่าเป็นศูนย์กลางนะครับและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศกรีซเฮโรเดสอาร์ติกัสนะครับสนามกีฬาแห่งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโรงละครไปด้วยในตัวนะครับวิหารพาเทนอนเป็นวิหารซึ่งสร้างมา ห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราชวิหารอิเร็กทิเรียนนะครับซึ่งสร้างมาเขาบอกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ปีก่อนคริสตกาลวางปั๊บก็รู้ครับสลัดกรีกนะครับเขาจะทานกับอาหารจานหลักของเขา บ้านเราก็จะเรียกแซนด์วิชกันแล้วกันแต่แซนด์วิชของเขาจะทานกับบาร์บีคิว นี่เป็นสนามกีฬาโอลิมปิกล่าสุดนะครับเมื่อปี สองพันสี่ นะครับเป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด นะครับตำบลนี้มีสนามกีฬาเป็นสนามกีฬายุคใหม่แห่งแรกของโลก
ยากมากคือเราคิดไม่ออกว่าเราจะเล่นเป็นผู้หญิงยังไงแล้วก็ เราแสดงออกไปแล้วมันจะเหมือนกระเทยหรือเปล่าเหมือนแต๋วหรือเปล่า
คือเอาแบบจมูกชนจมูกอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ยมันขนลุกอ่ะ
คือ
ตามพี่แพท
ตามพี่แพทตลอด
แพทเองก็ตามเขาเหมือนกันถ้าสิงกันได้นี่สิงกันไปแล้วนะคะ
ชอบไหมชุดเขาว่ายน้ำอ่ะ
อ๋อก็ก็แอบดูทุกครั้งที่เขาโดด
ครับได้ครับ
คือหนูรู้สึกว่าตัวละครเด็ดดวงดีกว่าตัวจริง
เหรอฮะ
มีคนชมเต่าว่าเล่นผู้หญิงได้ดีกว่าเล่นเป็นผู้ชายอีกเขาก็เลยกำลังลังเลและปรึกษาแพทอยู่ว่าจะเปลี่ยนเลย
จะเดินทางไหนดี
ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง ก่อนจะถึงวัน ที่เธอเดินจากไป จะทำทุกทางให้เธอยิ้มให้ได้ ให้เธอยิ้มกับฉันอีกครั้ง